ดราม่าหนัก เจ้าคณะตำบลสึกหลังถูกแชร์ภาพหลุดดินเนอร์แฟนหนุ่ม ชาวบ้านช็อก พัฒนาวัดมาดี แต่ต้องสละจีวรเพราะภาพเดียว เจ้าคณะตำบลวัดดังในจังหวัดพะเยา ตัดสินใจลาสิกขาอย่างกระทันหันหลังจากที่มีภาพหลุดของตนเอง ขณะกำลังดินเนอร์กับชายหนุ่มในร้านอาหารแห่งหนึ่ง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างร้อนแรงในโลกออนไลน์ และกลายเป็นประเด็นใหญ่ในสังคม ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ผ่านเพจข่าวชื่อดังอีซ้อขยี้ข่าว ทำให้เกิดข้อครหาเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระสงฆ์ และกระทบต่อภาพลักษณ์ของวงการพระพุทธศาสนาอย่างมาก เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 เมื่อเพจข่าวชื่อดังอีซ้อขยี้ข่าว ที่มักนำเสนอข่าวฉาวของบุคคลในแวดวงต่างๆ ได้โพสต์ภาพพระสงฆ์รูปหนึ่งในชุดฆราวาสกำลังรับประทานอาหารร่วมกับชายหนุ่มในร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมข้อความระบุว่า เจ้าคณะตำบลในพะเยาเบื่อข้าววัด ขอสลัดจีวรควงหนุ่มไปดินเนอร์ ภาพดังกล่าวสร้างความตกตะลึงให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เพราะบุคคลในภาพมีลักษณะคล้ายกับเจ้าอาวาสวัดชื่อดังในจังหวัดพะเยา ซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลอีกด้วย หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างเผ็ดร้อน บางคนรู้สึกตกใจและผิดหวังเพราะเจ้าคณะตำบลรูปนี้ เป็นที่เคารพของชาวบ้านในพื้นที่มาโดยตลอด หลายคนวิจารณ์ว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสมณเพศ ขณะที่บางส่วนพยายามให้ความเป็นธรรมโดยตั้งข้อสังเกตว่า ภาพดังกล่าวอาจเป็นภาพเก่าหรืออาจมีการตัดต่อเพื่อสร้างความเสียหาย เช้าวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 เจ้าคณะตำบลวัดดังในจังหวัดพะเยาได้ทำการลาสิกขาอย่างเร่งด่วน โดยไม่มีการแถลงข่าวหรือชี้แจงต่อสาธารณะ หลังจากลาสิกขาแล้ว อดีตเจ้าอาวาสได้เก็บข้าวของและเดินทางออกจากวัดทันที โดยไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเขาเดินทางไปที่ใด ท่ามกลางความมึนงงของชาวบ้านที่ทราบข่าว และเดินทางมาที่วัดเพื่อดูเหตุการณ์ บรรยากาศภายในวัดเต็มไปด้วยความสับสน ชาวบ้านหลายสิบคนต่างเดินทางมาที่วัด เพื่อสอบถามความจริงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น หลายคนแสดงความเสียดายเพราะอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้ เคยเป็นผู้พัฒนาวัดจนมีความเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านมาโดยตลอด หลายคนมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นเพียงความผิดพลาดชั่วขณะ และเสียดายที่ท่านต้องลาสิกขาเพราะเรื่องส่วนตัว ในขณะที่บางส่วนพยายามปกป้องอดีตเจ้าอาวาสโดยระบุว่า ภาพดังกล่าวอาจถูกนำมาเผยแพร่ด้วยเจตนาไม่ดี หรืออาจเป็นภาพเก่าที่ถูกนำมาใช้เพื่อโจมตี อย่างไรก็ตามอดีตเจ้าอาวาสได้ให้ข้อมูลกับบุคคลใกล้ชิดว่า ภาพดังกล่าวเป็นภาพที่ถ่ายไว้หลายปีแล้ว และถูกนำมาเผยแพร่โดยบุคคลที่มีปัญหาส่วนตัวกับตนเอง ภายในกุฏิเจ้าอาวาส ชาวบ้านหลายคนเข้ามาช่วยกันเก็บข้าวของ และกล่าวคำอำลาต่ออดีตเจ้าอาวาสที่เคารพรัก ขณะเดียวกันก็มีบุคคลบางกลุ่มที่ไม่พอใจการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน และพยายามขอร้องไม่ให้ถ่ายภาพหรือทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป บางคนถึงกับกล่าวว่าขอให้เรื่องจบลงเพียงเท่านี้ เพราะอดีตเจ้าอาวาสได้ลาสิกขาไปแล้ว ไม่ควรมีการขุดคุ้ยหรือขยายความเรื่องราวออกไปอีก อย่างไรก็ตาม ประเด็นนี้ยังคงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดีย โดยชาวเน็ตมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป บางคนมองว่า การที่พระสงฆ์ตัดสินใจลาสิกขาเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ในขณะที่บางคนยังตั้งคำถามว่า การเผยแพร่ภาพลักษณะนี้มีความเหมาะสมหรือไม่ และการกระทำดังกล่าวส่งผลกระทบต่อวงการพระพุทธศาสนาอย่างไร จากเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการถกเถียงถึงบทบาทและศีลธรรมของพระสงฆ์ในยุคปัจจุบัน รวมถึงการใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบ และเปิดโปงพฤติกรรมของบุคคลสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ นักการเมือง หรือบุคคลที่อยู่ในแวดวงอื่นๆ แม้ว่าขณะนี้อดีตเจ้าอาวาสจะลาสิกขาไปแล้ว แต่ประเด็นเรื่องภาพที่ถูกเผยแพร่ยังคงเป็นที่สนใจ หลายฝ่ายเรียกร้องให้มีการตรวจสอบว่า ภาพดังกล่าวถูกนำมาเผยแพร่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ หรือเป็นการกลั่นแกล้งทางโซเชียลมีเดีย ขณะเดียวกันก็มีข้อถกเถียงเกี่ยวกับเสรีภาพในการนำเสนอข่าว และจริยธรรมของผู้ที่นำภาพส่วนตัวของบุคคลอื่นมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต ท้ายที่สุด เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาศีลธรรม และจริยธรรมของพระสงฆ์ในยุคปัจจุบัน รวมถึงบทบาทของสื่อโซเชียลมีเดียในการเป็นเครื่องมือ ที่สามารถสร้างหรือทำลายชื่อเสียงของบุคคลได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว เรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่กรณีของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ลาสิกขาเท่านั้น แต่ยังเป็นกรณีตัวอย่างของผลกระทบที่โซเชียลมีเดียสามารถมีต่อชีวิตของคนคนหนึ่งได้อย่างมหาศาล